ครับวันนี้เรามาดูวิธีการเอาตัวรอดเมื่อรถเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุกันนะครับ วิธีแรกนะครับ เราจะมาเปิด ประตูหน้ากันนะครับ ในกรณีที่ คนขับ เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ เราจะมาเปิดที่ safety valve ตัวนี้นะครับ อ่ามาเปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็หมุนตามลูกศรกันนะครับ รอให้เสียงลมหมดก่อนแล้วก็สามารถ ดึงประตูด้านหน้าได้นะครับผม อ่ะแล้วก็ safety valve ตัวนี้นะครับจะสามารถตัด ลมประตูด้านหลังได้ด้วยครับผม ลมประตูจะตัดนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับก็สามารถเอามือเปิดได้เลยนะครับผม โอเคที่สองนะครับผมก็คือการเปิดประตูหน้าต่างนะครับแน่นอนรถพัดลมนะครับจะมีหน้าต่างนะครับ จากด้านหน้าสู่ด้านหลังนะครับเราสามารถเปิดแล้วก็ลงได้เลยนะครับ ดูครับ วิธีการเปิดอ่าอ่านี่ เปิดเสร็จแล้วครับสามารถโดดไปเลยครับโดดได้เลย โอเคนะครับสามนะครับผมก็คือจะสามารถออกด้านประตูฉุกเฉินนะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการก็คือ ดึง ปลอกนี้ออกแล้วก็ดันนะครับดันสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะสามารถเปิดได้ นะครับ อันนี้คือวิธีที่สามนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับตรงนี้นั่นก็คือห้ามเปิดในช่วงของรถกำลังวิ่งนะครับห้ามเปิดโดยเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่ใช้ถนนถนนร่วมกันนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้ผู้โดยสารตก ได้นะครับ อันนี้วิธีสุดท้ายนะครับในกรณีที่คนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็จะมาช่วยผู้โดยสารที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ประตูปิดไม่สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็สามารถเปิด วาล์วฉุกเฉินได้ตรงนี้นะครับผม เปิดออกแล้วก็หมุนตามลูกศรครับผม แล้วก็ รอให้ลมหมดก่อนสักครู่นะครับแล้วก็เราสามารถ ดึงประตู ออกได้เลยครับผม เปิดประตูได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังก็เช่นกันครับผม คือวิธีการเอาตัวรอดของรถคันนี้นะครับผมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับก็จะมีวาล์วฉุกเฉินอยู่ด้านใน นะครับแล้วก็ที่สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็ หน้าต่างนะครับที่สามารถเปิดได้แล้วก็ประตูฉุกเฉินด้านหลังแล้วก็วาล์วด้านนอกนะครับผมก็ขอจบ นะครับการนำเสนอเกี่ยวกับการเอาตัวรอดนะครับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินของรถคันนี้กันนะครับผม โอเคขอบคุณครับ